วันนี้มาแต่งหน้าให้ดูนะคะ ก็คลิปที่ลงไปตอนนู้นที่รีวิวขนตานะคะอันนี้ก็คือตอนที่เราแต่งหน้าเนาะ แล้วก็มีคนถามเข้ามาแบบแต่งหน้ายังไง คือเราไม่ได้แต่งหน้าแบบซับซ้อนอะไร เพราะว่ามันคือเป็นชีวิตประจำวันด้วยอะไรเงี้ย ก็เลยไม่ได้มาแชร์ให้ทุกคนดูเยอะนะคะ ก็เริ่มจากการเขียนคิ้วธรรมดาเลย ใช้แบบฝุ่นนะคะ มาเติมห่างๆ แล้วก็ตรงหัวคิ้วเราจะใช้มาสคาร่าปัดให้มันตั้งๆนะคะ คิ้วเราสักมาแล้วนะ มันก็เลยเขียนง่าย อืม แล้วก็ทาตานะคะ นี่ใช้ที่ปัดแก้มทาเชื่อมระหว่างตากับแก้มไปเลยนะคะ อันนี้แต่งหน้าง่ายๆ เพราะว่าขี้เกียจช่วงหลังๆเนี่ยเราใช้เทคนิคนี้บ่อยนะคะ ก็คือทาเชื่อมกันไปเลย แล้วก็แต่งตาเพิ่มนิดนึง มันก็จะดูแบบว่า blend blend เข้ากันง่าย เนี่ยเราปัดแก้มทาเลยนะคะ แล้วก็เติมจมูกนิดนึงเนาะ แล้วก็เอา shimmer ทาตรงเปลือกตานิดนึงนะคะ มันก็จะแบบเชื่อมกันกับที่เราปัดแก้มไว้เมื่อกี้นะคะ จริงๆอะแต่งหน้าบางทีเราเราแต่งทุกวันแหละ บางทีเราไม่ได้ถ่ายคลิปให้ดูเพราะว่ามันก็ง่ายๆแล้วมันก็เหมือนกันอะไรเงี้ย แล้วเราแบบช่วงหลังนี้เราไม่ได้แบบว่าบ้าแต่งหน้าเหมือนแต่ก่อนนะ ถ้าเกิดเราเริ่มทำคลิปตั้งแต่สมัยแต่ก่อนนะก็คงจะแบบว่าดีนะ เพราะว่าเมื่อก่อนมันมีแรงแบบขับเคลื่อนจากภายในว่าเออเราต้องแต่งหน้าโทนนั้นโทนนี้อะไรเงี้ย แล้วถ้าเกิดใครแต่งหน้าไม่เป็นนะ เราจำได้เลยว่าตอนที่เราแต่งหน้าใหม่ๆอ่ะ เราเขียนคิ้วนอนนะ กรีดอายไลเนอร์นอน คือตอนเย็นอ่ะ ก่อนจะนอนอะไรเงี้ย ก็กรีดอายไลเนอร์ลองซ้อม แล้วก็เขียนคิ้วซ้อมๆอะไรเงี้ย ถ้ามันไม่สวยก็ไม่เป็นไร นอนมาตื่นก็หายไปหมดแล้วติดหมอนหมด มันก็ไม่เป็นไรอ่ะ มันเหมือนเป็นการฝึกไปในตัวแล้วไม่ต้องคิดว่ามีผิดมีถูกอะไรนะคะ อันนี้ลิปเราใช้เป็นของ อะไรไม่รู้ที่เจนนี่เป็นพรีเซนเตอร์อ่ะ ที่เบอร์หกร้อยมันดังๆอ่ะ อันนี้เราได้เบอร์หกร้อยหนึ่งมามั้ง เพราะว่าเบอร์หกร้อยที่นี่มันหาซื้อไม่ได้นะคะ แต่สีนี้ก็สวยนะ เราก็ชอบนะคะ แล้วก็ทา tint ข้างในนิดนึง นี่ใช้เป็นของ L'Oreal นะ คิดว่า แล้วก็ทา gloss นิดนึงนะคะ อันนี้ของ Fenty Beauty เนาะ ใช้มานานแล้ว เราทาน้อย เราทาแค่ข้างล่างสุด แล้วก็ข้างบนสุด มันก็เลยไม่หมดสักทีนะ แล้วก็ shading highlight อะไรทั่วไปเลยนะคะ นี่ ก็ใกล้จะเสร็จแล้วจริงๆอ่ะ ลุกขึ้นมาแต่งหน้านะ แต่งเป็นไม่เป็นอ่ะ มาเติมนิดๆหน่อยๆ มันก็สวยขึ้นแล้ว ไม่ต้องแบบ ไม่ต้องคิดมากนะคะ แล้วก็เติมไฮไลท์นิดนึง หัวตา ดั้งอะไรเงี้ย อันนี้ตาเราวันนี้เราใส่คอนแทคเลนส์นะคะ ปกติไม่ใส่นะ นี่ เสร็จแล้วก็ออกมาเป็นอย่างนี้นะคะ ติดขนตรงขนตา เลิศ